กับสายฝนชีช้าง งานบอล 55 ปีช่อง 3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีหลายโมเมนต์ประทับใจนะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือความหวานระหว่างเตะลูกโทษของคู่เจมส์มาและพายรินรดา เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
จริง ๆ แล้วก็เป็นโหมดที่เราก็มีกันแหละมัน
ใช่คนอาจจะรู้สึกแบบว่าแปลกใหม่เพราะว่าเป็นปีนี้เป็นงานบอลปีแรกที่เราเหมือนมี interaction กัน
มี
มีการเป่ากระหม่อมให้ด้วยเมื่อกี้
ไม่เพราะว่าผมเห็นว่าเขาเป็นโก แล้วผมก็คิดว่าแบบโอ้ต้องให้กำลังใจเขาหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป่ากระหม่อมเหมือนนักมวย
ใช่แล้ว ใช่หนูก็เลย
แต่ไม่รู้ว่าออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเราก็คิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วผลจากการเป่ากระหม่อมหรือว่าจากทักษะของเราเองคะทำให้แบบเซฟ
เอ
ทักษะของเราเอง
อเป็นการเป่ากระหม่อมแล้วกันค่ะ
เอ้ย
เป่าคาถาอะไรคะ
ขอให้โชคดีนะลูก
มีจับมือกลางด้วยนะ
กับให้เขารู้ไงว่าคนเป็นโกมันต้องแบบ
ท่าประมาณไหน
มัน
ตอนแรกคิดว่าจะอยู่ด้วยแล้วตอนใจชื้นแล้วอยู่ดีก็วิ่งไปแล้วอ้าว
จะยืนเฉยๆไม่ได้ ดีใจเพราะว่าก็คิดว่าแบบ เขาน่าจะ happy อ่ะแล้วเราก็ happy ด้วยก็เลยวิ่งไปดีใจสนุก
ถ้ายิงไม่เข้าจะวิ่งมาไหมคะ
ถ้าเซฟไม่ได้เหรอครับวิ่งกลับบ้านแล้วครับ
เออ
<laughs> วิ่งกลับบ้านเลย
ใช่
แต่ตอนพี่เจมส์ยิงเข้านี่ก็เราก็วิ่งไปดีใจกับพี่เขาเหมือนกัน
อันนี้ แปลกใจครับ
ตอนแรกอะ
ใครพามา
ตอนแรกจะไม่วิ่งไปตอนแรกแบบว่าเออให้เขาแบบว่า
ใครดันหลังน้อง
น้องออมค่ะ
กำลังเต้นอยู่สักพักเอ๊ะเดินมา
น้องออมบอกว่าไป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 ก็เลยแบบว่าวิ่งไป
อ๋อน้อง ออมบิว
ใช่ดีเนาะ
เพื่อนๆกำลังวิ่งมาพอเห็นน้องมาปุ๊บเพื่อนๆถอยเลย
ใช่ตอนแรกกะว่าอยากให้เป็นแบบว่าเออแบบอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่น้อง
หนุ่มๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่เป็นไรมี
ออม
moment กับเพื่อนๆเยอะเลยครับมี moment กับน้องบ้างก็ดี
น้ำเสียงและสีหน้าของฝนคงแทนความรู้สึกของคุณผู้ชมแล้วใช่ไหมคะ คู่เขาเราเขิน เปิดทีวีมาดูคนเขารักกันเนอะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง